ตัววิไหนครับ
สวัสดีครับเพชรพงศธรสายมูลสนุกเกอร์ครับ
ไฟแนลซ้อมมากี่วันครับ
ออกมาสองสัปดาห์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สายมูลสนุกเกอร์ครับ
จังหวัด
ยโสธรครับ
กาที่เดิมเลย แล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั้ง
เอ่อมีพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกไหนค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณสี่สิบห้ากิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจออัจฉริยะ ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราไป เดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิบอยทีเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่
รังสิต
รังสิตครับ
เอาวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับขวัญใจครับ
เบรกมั้ง
แพ้น็อกยกสาม
ไม่โดนอะไรวันนั้น
มันเตะขาครับ
อ๋อจังหวะเตะขา แล้วตอนนี้เป็นไงขาเธอ
ดีขึ้นครับ
แข็งแรงแล้วนะ วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยวันนั้นต่อยสี่สามครึ่ง
วันนี้ต่อย
สี่สี่ครึ่งครับ
สี่สี่ครึ่งเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่าน
มาพอดีผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ไปปล่อยครับคุมมาครึ่งกิโลครับ
ปล่อยมาเลย ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาประมาณสี่สิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องทั้งบ้านเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะโชคดีครับ
ขอบคุณครับ